ต้นไม้มันบังอยู่ มันยังไม่สงบ
ต่อไปมันก็จะลงมาทั้งต้นไม้ทั้งก้อนหินต่อไปมันก็จะลงมาทั้งต้นไม้ทั้งก้อนหิน
ไม่ว่ากองกี่ก้อนนะอยู่ตรงไหน โย่แต่ต้นสายนี่อ่ะ นั่นก้อนที่ติดต้นไม้ของก้อนนั้นนะไม่ว่ากองกี่ก้อนนะอยู่ตรงไหน โย่แต่ต้นสายนี่อ่ะ นั่นก้อนที่ติดต้นไม้ของก้อนนั้นนะ
จากผู้ที่เป็นผู้ว่าอยู่ทางนราธิวาสปัตตานี
ว่าวัดราชบูรณะ เดี๋ยวก็กลับไป
ถนนก็เป็นหมอนึก
เรื่องได้หนักลำบากเลย
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลท่ามะพลานะครับ ได้ปิดกั้นพื้นที่ และทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพรได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ หน่วยงานทสจ.ได้เข้าไปดูแลนะครับ และจากทราบข้อมูลเบื้องต้นก็คือยังมีหินอีกก้อนหนึ่งซึ่งขนาดใหญ่นะยังค้างอยู่แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะหล่นลงมา ก็ได้ให้ทางพื้นที่ได้เฝ้าระมัดระวังนะครับ
ครับผมขอบคุณมาก